สบายดี มื้อนี้สิพามากินบุฟเฟ่ต์อยู่โรงแรมดุสิตธานีเนาะ มาเบิ่งกันเนาะว่ารายอาหารมื้อนี้มีหยังแน่เนาะ มาเบิ่งกันเด้อ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
อันนี้ก็เป็น appetizer เนาะ มีชีส มี smoked salmon แล้วก็มี blue cheese cheddar cheese แล้วก็ สลัดทั้งหลาย แล้วก็ตัวนี้แม่นซีฟู้ดเนาะ แล้วก็ สลัดทั้งหลายนั่นแหละ แล้วมีหยังอีกบัดนี้ อ้าว มีหอย มี oyster เนาะ oyster อู้ก็เป็นตาแซ่บอีหลีได้ล่ะ มีปูนึ่ง แล้วก็มีอาหาร ญี่ปุ่นเนาะ Japanese food โอ้ เป็นตาแซ่บหลาย เบิ่งดู เอาทางนี้ก็เป็น
ทางนี้ก็เป็นของหวาน
ของหวานเนาะ ป๊าด ของหวานก็แม่นมีแต่แนวเป็นตาแซ่บเนาะ มี blue cheese มี like American dessert แล้วก็มีอาหารไทย บ่แม่นขนมไทยเนาะอ้อเว้าผิดแล้วก็
สวยงามตามท้องเรื่อง
มีผลไม้เนาะ
กินแล้วก็กินนะจ๊ะ
และหลังจากนั้นก็มี
อันนี้ก็แม่นอัน
โอ้ ทางนี้ก็เป็นเป็ดย่างอู
เป็ดย่างเนาะ แล้วก็หมู
้เป็นตาแซ่บแฮง เป็ดย่างอัน อีหยังอีก
แล้วอันนี้ก็ซีฟู้ดย่าง
อันนี้ก็เป็นซีฟู้ด อันนี้เป็นทางอัน
อู้มีแต่แนวเป็นตาแซ่บ
พวกปิ้งย่างทั้งหลายเนาะ เป็นกุ้ง เป็นปลาหมึกย่าง
ไหม้แน่หน่อยหนึ่ง
แล้วก็เป็น หอย อู้ เป็นตาแซ่บแฮง มีอีกทางนี้ก็เป็น
ทางส่วนนี้ก็เป็นน้ำจิ้มอ้อยปูนึ่ง
พาสต้า อันนี้เป็นปูนึ่ง
เป็นน้ำจิ้ม
พาสต้าแล้วแต่เราอยากกิน แล้วก็มี
อันนี้พวกแซลมอน
แซลมอน มีเป็ด
แล้วก็เป็ด
มาอีก อ่ะ เป็นพาสต้าอีกเนาะ
ผู้ใดมักสปาเกตตี้ก็สปาเกตตี้ฝั่งนี้เลย
โอ้ยพาสต้ากินเลย แล้วก็มีตำบักหุ่งตำบักหุ่งก็ป๊าด
มีตำบักหุ่งนำ
มีทั้งตำไทย ตำลาวเนาะ แล้วก็บัดนี้มีข้าวปุ้นขนมจีน
แล้วก็ภาคส่วนนี้แม่นอาหารไทยเนาะ
มีทั้งอัน น้ำยาปู
เป็นข้าวปุ้น
แล้วก็น้ำยาไทยเนี่ยโอ้ย
เป็นอันนี้แม่นผัดไทย
มีหลายอย่าง แล้วก็มี
ไผสิกินแล้วก็เจ้าเฮ็ดให้
ผัดไทย
แล้วก็ภาคส่วนนี้ก็บ่ฮู้กัน
และต่อมาก็มีอาหารไทยเนาะเขาเจ้าบ่ได้เปิดให้เบิ่ง
วิวก็งามแฮงเด้อไผสิมาดุสิตธานี
อู้ แต่วิวนี่ งามแฮงเด้อพี่น้อง
โรงแรมดุสิต
วิวเนาะ เห็นวิวพัทยาทั้งเบิดเลย